สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเอกสารสำคัญชิ้นหนึ่งมาเจาะลึกกันนะคะ เป็นคำแถลงอย่างเป็นทางการของท่านทูตไทยประจำสหประชาชาติเลยค่ะ
ครับผม
ที่ส่งถึงคณะมนตรีความมั่นคง หรือ UNSC เมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม 2025 ที่ผ่านมานี่เอง
ครับ เป็นเอกสารที่ต้องบอกว่าสำคัญมากในการชี้แจงสถานการณ์ความขัดแย้งล่าสุดระหว่างไทยกับกัมพูชา ในมุมมองของฝ่ายไทยเรานะครับ
ใช่ค่ะ มันคือการสื่อสารจุดยืนของเราให้ประชาคมโลกได้รับทราบเนาะ
ถูกต้องครับ โดยเฉพาะในเวทีใหญ่อย่าง UN เนี่ย การออกแถลงการณ์แบบนี้ก็คือการบอกเล่าเรื่องราวในมุมของเรา และก็สิ่งที่เราต้องการให้เกิดขึ้นต่อไปด้วย
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาลองไล่เรียงดูเนื้อหากันดีกว่า ว่าทางทูตไทยเราเน้นประเด็นไหนบ้างคะ
ครับ เขาก็เริ่มจากการปูพื้นเรื่องความสัมพันธ์ที่ดีกับกัมพูชาในอดีตนะครับ การสนับสนุนต่าง
ค่ะ เหมือนเป็นการเกริ่นนำก่อน
ๆ ใช่ครับ แต่แล้วก็ชี้เลยว่า แต่สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย มันเกิดจากสิ่งที่ไทยระบุว่าเป็นการกระทำที่ก้าวร้าวโดยปราศจากการยั่วยุจากทางฝ่ายกัมพูชา
อืแล้วเขามีลำดับเหตุการณ์ให้ดูไหมคะว่ามันเป็นมายังไง
มีครับ มีการไล่เรียงตามไทม์ไลน์จากมุมของไทยเลยนะฮะ เริ่มจากวันที่ 28 พฤษภาคม
ค่ะ
ตอนนั้นมีการกระทบกระทั่งกันเล็กน้อย แถลงการบอกว่าทหารไทยเนี่ยลาดตระเวนตามปกติในเขตไทยเลยนะ แล้วก็ถูกยิงก่อน
อ๋อ ถูกยิงก่อน
ใช่ครับ ก็เลยต้องมีการตอบโต้ตามสมควรเพื่อป้องกันตัว แล้วหลังจากนั้นไทยก็พยายามใช้กลไกทวิภาคี คือมีการประชุม JBC วันที่ 14 มิถุนายน
JBC นี่คือคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมใช่ไหมคะ ที่คุยเรื่องเขตแดนกันโดยตรง
ถูกต้องครับ ก็พยายามใช้ช่องทางนี้คุยกัน แต่ดูเหมือนว่ามันก็ยังไม่คลี่คลาย
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นต่อคะถึงมาปะทะกันรุนแรง
คือมันมีความตึงเครียดเพิ่มขึ้นอีกในเดือนกรกฎาคมครับ วันที่ 16 กับ 23 กรกฎาคมเนี่ย มีทหารไทยเราบาดเจ็บสาหัสเลย
จากอะไรคะ
จากการเหยียบกับระเบิดครับ ซึ่งในแถลงการเนี่ยเขาเน้นมากว่าเป็นกับระเบิดสังหารบุคคลที่เพิ่งถูกนำมาวางใหม่
เพิ่งวางใหม่ในเขตไทยเหรอคะ
ใช่ครับ ในพื้นที่ฝั่งไทยที่เคยมีการเก็บกู้ไปแล้วด้วยนะฮะ อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยเพราะว่าไทยมองว่ามันคือการละเมิดอนุสัญญาออตตาวา
อ๋อ ค่ะ เรื่องห้ามใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคล
ครับ คือไทยเราเนี่ยทำลายทุ่นระเบิดชนิดนี้ในคลังแสงเราไปหมดแล้วตั้งแต่ปี 2019 แต่ว่าตามรายงานของทางกัมพูชาเองเนี่ยเขาก็ยังคงมีทุ่นระเบิดชนิดนี้อยู่
ทางไทยก็เลยประท้วงไป
ครับ ยื่นหนังสือถึงประธานการประชุมรัฐภาคีอนุสัญญา และก็เลขาธิการ UN ด้วย
การเน้นคำว่าเพิ่งวางใหม่นี่เหมือนต้องการจะสื่อว่ามันไม่ใช่ของเก่าตกค้าง แต่เป็นการจงใจหรือเปล่าคะ
มีความเป็นไปได้สูงครับ การใช้คำแบบนี้มันชี้ว่านี่ไม่ใช่เหตุบังเอิญ ไม่ใช่ระเบิดเก่า แต่มันคือการกระทำที่เพิ่งเกิดขึ้น ซึ่งไทยมองว่ามันเป็นการยั่วยุที่ชัดเจนมาก
แล้วมันก็นำไปสู่การปะทะใหญ่ในวันที่ 24
ใช่ครับ วันที่ 24 กรกฎาคมตอนเช้าเลย ประมาณ 8:20 น.แถลงการระบุว่าทหารกัมพูชาใช้ปืนใหญ่ยิงใส่ที่ตั้งฐานไทยเรา ที่ตรงปราสาทตาเมือนธมจังหวัดสุรินทร์
ค่ะ
แล้วก็ตามมาด้วยการโจมตีแบบแถลงการใช้คำว่าไม่เลือกเป้าหมาย ข้ามมาใน 4 จังหวัดชายแดนเราเลย ทั้งบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานี
โหสี่จังหวัดเลยเหรอคะ แล้วผลกระทบต่อพลเรือนล่ะคะ น่าจะหนักมากแน่
หนักมากครับ อันนี้เป็นอีกจุดที่แถลงการเน้นเป็นพิเศษเลย มีการให้ตัวเลขผู้เสียชีวิตณเช้าวันที่ 25 กรกฎาคมนะครับ ว่ามี 14 ราย บาดเจ็บ 19 ราย
ๆ ค่ะ
ในจำนวนนี้สาหัส 13 ราย แล้วที่น่าสะเทือนใจมากคือ มีเด็กเสียชีวิตถึง 4 คน บาดเจ็บสาหัสอีก 4 คน
โถ
ครับ มีการยกตัวอย่างครอบครัวหนึ่ง 4 คน เสียชีวิตไป 3 คน ในร้านขายของชำ แล้วก็ยังมีความเสียหายต่อโรงพยาบาลโรงเรียนอีก ประชาชนต้องอพยพแสนกว่าคนนะครับ ประมาณ 130,000 คน
อืม นี่คือภาพความเสียหายที่ไทยเราแจ้งให้โลกรู้นะคะ แล้วในมุมกฎหมายระหว่างประเทศล่ะคะ ทางไทยชี้แจงการตอบโต้ของเรายังไง
ครับ เขาก็ระบุว่าการกระทำของกัมพูชาเนี่ยมันละเมิดกฎบัตรสหประชาชาติข้อ2/4
ที่ห้ามใช้กำลังคุกคามบูรณภาพดินแดนคนอื่น ส่วนของไทยล่ะ
ส่วนการตอบโต้ของไทยเนี่ยอ้างว่าเป็นสิทธิในการป้องกันตนเอง ตามกฎบัตรข้อ 51 ซึ่งเป็นสิทธิโดยชอบธรรมของทุกรัฐอยู่แล้ว
แต่ก็ต้องอยู่ในขอบเขตด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เขาก็ย้ำว่าการตอบโต้ของเราเนี่ยเป็นไปอย่างจำกัดขอบเขต ได้สัดส่วนแล้วก็มุ่งเป้าไปที่เป้าหมายทางทหารเท่านั้น ไม่ได้ทำต่อพลเรือน
อืม ประเด็นเรื่องความได้สัดส่วนนี้สำคัญนะคะ เวลาอ้างสิทธิ์ป้องกันตัว
ใช่ครับ เป็นประเด็นที่มักจะถูกหยิบยกมาพิจารณากันเสมอ ในเวทีระหว่างประเทศว่ามันเหมาะสมจำเป็นจริง ๆ หรือเปล่า ซึ่งแน่นอนว่ากัมพูชาก็อาจจะมีมุมมองที่ต่างออกไป แถลงการไทยก็พยายามให้เหตุผลสนับสนุนว่าเราอยู่ในกรอบนี้
แล้วประเด็นที่ทางกัมพูชากล่าวหาไทยกลับล่ะคะ อย่างเรื่องที่บอกว่าเรายิงไปโดนปราสาทพระวิหารเสียหาย
อ๋อเรื่องนั้นในแถลงการนี้ปฏิเสธชัดเจนเลยครับ บอกว่าเป็นการเผยแพร่ข้อมูลเท็จ
ค่ะ
ยืนยันว่าจุดปะทะที่ใกล้ตัวปราสาทที่สุดเนี่ยอยู่แถวๆภูมะเขือ ซึ่งมันห่างจากตัวปราสาทไปประมาณ 2 กิโลเมตรเลยนะ ไม่ได้อยู่ในวิถีกระสุนที่ยิงตอบโต้กัน
อ๋อ ค่ะ แล้วอีกเรื่องคือเรื่องระเบิดพวงที่มีการพูดถึงกัน
ครับ เรื่อง cluster munitions หรือระเบิดพวงเนี่ยทางไทยยอมรับนะครับว่ามีการใช้จริง
อ้าว ยอมรับเหรอคะ
ยอมรับครับ แต่ก็ยืนยันว่าใช้กับเป้าหมายทางทหารเท่านั้น โดยคำนึงถึงหลักสากล คือการจำแนกเป้าหมาย ความได้สัดส่วน แล้วก็ความจำเป็นทางทหาร
อืม ระเบิดพวงนี่ก็เป็นอาวุธที่ ค่อนข้างอ่อนไหวในระดับสากลเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ เพราะว่าลักษณะของมันคือมันโปรยระเบิดลูกเล็ก ๆ ออกไปเป็นบริเวณกว้าง แล้วบางทีไอ้ลูกเล็ก ๆ เนี่ยมันอาจจะไม่ระเบิดทันที กลายเป็นเหมือนทุ่นระเบิดตกค้าง ซึ่งมันอันตรายต่อพลเรือนในระยะยาวได้
ค่ะ
ไม่ว่าไทยเราจะยังไม่ได้เป็นภาคีอนุสัญญาว่าด้วยระเบิดพวง Convention on Cluster Munitions นะครับ แต่การที่แถลงการออกมายอมรับว่าใช้พร้อมกับให้เหตุผลเรื่องเป้าหมายทางทหารเนี่ยก็ถือเป็นการชี้แจงในประเด็นที่ประชาคมโลกให้ความสนใจอยู่
เข้าใจค่ะ สรุปแล้วใจความสำคัญหรือข้อเรียกร้องหลักๆ ที่ไทยต้องการสื่อผ่านแถลงการฉบับนี้คืออะไรคะ
ก็หัวใจหลักเลยนะครับ คือเรียกร้องให้กัมพูชายุติการสู้รบ และการกระทำอันก้าวร้าวทั้งปวงในทันที
หยุดยิงก่อนเลย
ใช่ครับ หยุดการกระทำทั้งหมด แล้วก็กลับมาสู่การเจรจาโดยสุจริต เพื่อหาทางแก้ปัญหาผ่านกลไกทวิภาคีที่เรามีอยู่แล้ว
ก็คือเป็นการประกาศจุดยืนที่ชัดเจนมากๆนะคะ ทั้งลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในมุมเรา ผลกระทบโดยเฉพาะต่อพลเรือนที่น่าเศร้าใจ การชี้แจงในแง่กฎหมาย การปฏิเสธข้อกล่าวหาต่างๆ แล้วก็จบด้วยข้อเรียกร้องให้หยุดความรุนแรงแล้วกลับมาคุยกัน
ถูกต้องครับ เอกสารนี้ก็ทำหน้าที่ของมันในการสื่อสารจุดยืนเราออกไป แต่สิ่งที่อาจจะต้องคิดกันต่อหรือเป็นความท้าทายต่อไปก็คือว่า
ค่ะ
หลังจากที่มีการกล่าวหากันไปมาอย่างรุนแรง แล้วก็เกิดความสูญเสียจริง ๆ อย่างที่แถลงการระบุเนี่ย การจะสร้างความไว้วางใจขึ้นมาใหม่ เพื่อให้การกลับสู่โต๊ะเจรจา โดยสุจริตอย่างที่เรียกร้องเนี่ย มันจะเกิดขึ้นได้จริงแค่ไหน และจะนำไปสู่ทางออกที่ยั่งยืนได้ยังไง อันนี้เป็นเรื่องที่น่าจะต้องติดตามกันต่อไปครับ
เป็นประเด็นที่ทิ้งท้ายไว้ให้คิดต่อได้ดีเลยค่ะว่า การสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจกันใหม่จะเป็นไปได้อย่างไงหลังจากนี้